สำหรับลูกค้าที่มาพักบ้านขาวรีสอร์ทนะคะ มีที่ออกกำลังกายไหม เดี๋ยวพามาดูเส้นทางวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ ทางการเดินออกกำลังกายนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อห้องพักนะคะ 0967633035 ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ